สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 23 มีนา เดี๋ยวผมลงแนวทางลาวพัฒนาให้นะครับ งวดวันจันทร์ที่ 24 อาทิตย์ที่แล้วคุณผู้ชมนะต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมนะครับนะ <laughs> ไม่ผ่านให้ซะเลยนะครับ จันทร์พุธศุกร์สูตรไม่มาให้นะครับ สูตรไม่เดินก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมจริงๆนะครับ มีวันจันทร์ที่ออก 80 เข้าเฉพาะตัวรูดก็คือให้รูดไปที่เลข0นะครับ ส่วนวันพุธรูดก็ไม่มาคู่ชุดก็ไม่เข้า วันศุกร์ก็เหมือนกันนะครับนะอาทิตย์นี้มาลุ้นกันต่อนะครับ จันทร์นี้นะจันทร์พุธศุกร์ของอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะงวดนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูสูตรมีทั้งสูตรเลขเด่น2ตัว แล้วก็สูตรจับคู่ชุดจะมีอยู่ทั้งหมด2สูตรนะครับ อันนี้คือชุดสรุปที่ผมสรุปให้แล้วนะดึงจากสูตรทั้ง2สูตร สูตรมันจะมีสูตรนี้นะครับคุณผู้ชม สูตรนี้สูตรหนึ่งจะเป็นสูตร6ชุด ผมจะใช้สูตรนี้เป็นหลักนะครับ แล้วก็อีกสูตรหนึ่งก็เป็นสูตร6ชุดเหมือนกันนะตัวเลขก็ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะครับนะแล้วก็มีสูตรเลขเด่น สูตรเลขเด่นผมจะเอามาให้อยู่3สูตรนะครับ คัดมาให้3สูตร เดี๋ยวจะลองเทียบให้ดู ก็คือสูตร3สูตรนี้นะครับ เดี๋ยวจะเทียบให้ดู ก่อนอื่นเดี๋ยวผมฝากกลุ่มไลน์สักนิดหนึ่งนะครับ กลุ่มไลน์แล้วก็คำเตือน ข้อมูลนี้เป็นแค่การคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ ใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้น ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับถ้าสนใจนะครับเข้ากลุ่มไลน์ไปพูดคุยทักทาย แล้วก็รับแนวทางได้อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ไปที่แอปไลน์แล้วก็พิมพ์ @v995 กดเข้ากลุ่มได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฟรีนะไม่มีการคิดเงิน ผมส่งแนวทางทางรัฐบาลไทยและลาวไปในกลุ่มนี้ด้วยนะครับมี FC ถามเข้ามาว่าผมอยู่ที่ไหน บ้านผมอยู่ไหนนะ <laughs> ตอนนี้ผมอยู่ที่ฝางนะครับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ เป็นยังไงอ่ะก็คือเป็นเขยนะครับนะมาเป็นเขยคนเชียงใหม่นะครับ ก็มาได้ครอบครัวอยู่ที่นี่นะ มาดูสูตรคุณผู้ชมมาดูสูตรที่ผมใช้เป็นหลักสูตรนี้นะครับ สูตรนี้มันเป็นสูตร6ชุด เพราะว่า ผมชอบที่เลข4กับเลข6ที่เป็นเลขเด่นนะครับ สูตรที่1นี้เป็นสูตร3ตัวแล้วก็มาจับคู่ชุดกับสูตร2ตัวนะครับเป็น1 4 1 6 2 4 2 6 3 4และ3 6สูตรที่1นี้ใช้หลักแสนหลักพัน2ครั้งบวก9สูตรที่2นี้ใช้หลักร้อย2ครั้งนะครับหลักหน่วยแล้วก็บวก1สถิติของมันจะเดินงวดแรกก็คืองวดที่ออก21นะครับ21นี้ได้12 15นี่เข้าบน42เข้าบนนะครับ11นี่เข้าล่าง มี80เข้าบน31นี่เข้าล่างแล้วก็งวดที่แล้วเนี่ย72สูตรได้27มันเป็นเลขเด่นนะครับมันไม่ใช่สูตรปักหลัก วันนี้ก็1 2 3 4 6จะมีอยู่6ชุด สำหรับสูตรแรกนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ สูตร3ตัวจับคู่กับ2ตัวนะครับ ก็คือ912จับคู่กับ45ก็จะเป็น94 95 14 15 24และ25สูตรแรกใช้หลักพัน3ครั้ง แล้วก็หลัก10บนนะครับหลักพัน3ครั้งหลัก10บนเอามาบวกกัน หลักพันคือเลข7 7 3 21หลัก10บนคือ8บวกกันเป็น9 9ตั้งบวกเพิ่ม2แล้วก็บวกเพิ่ม1นะครับแล้วก็สูตรที่2นี้หลักแสน2ครั้งหลักหน่วยบน2ครั้ง จะได้4กับ5สูตรนี้สถิติมันงวดแรกก็คืองวดที่ออก11นะครับเข้าที่เลขบน21ล่าง52นี่ล่าง98ล่าง11ล่างนะครับ8 8 0สูตรได้08เข้าที่เลขบนแล้วก็64เข้าที่เลขบน มีงวดที่แล้ว72เข้าที่เลขล่าง2สูตรนี้ มีงวดสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ที่ ไปในทางเดียวกัน ก็คือ7227เนี่ยไปในทางเดียวกันงวดที่แล้วอันนี้ได้1กับ3อันนี้ได้1ได้31นะครับเข้าที่ล่างแต่อันนี้ได้64เข้าที่บน มีงวด80ไปด้วยกันอยู่11ไปด้วยกัน มีงวดออก42อันนี้42เข้าบน อันนี้98เข้าล่างนะครับนะ ก็จะมีเป็นบางงวดที่มันไปด้วยกันนะครับเพราะว่าวิธีคำนวณมันคนละอย่างกัน แต่ว่า2สูตรเนี่ยมันจะมีชนกันอยู่2ชุด ก็คือ14กับ24จะมีชนกัน2ชุดนะครับ ผมก็เลยเอาที่เป็นเลข4เนี่ยมาเป็นตัวเน้น ก็คือผมใช้สูตรชุดนี้3ตัวเนี่ยมาเป็นตัวเน้นนะครับนะ ส่วนชุดที่เป็นตัวรอง ผมก็จะติด4ไว้ก็คือ94แล้วก็จะมี26 36แล้วก็มี46ที่ผมจับเอาเลขเด่นนะครับเอาเลขเด่นนี้มาจับคู่กัน ส่วนตัวกันถ้าใคร ไม่ตามก็ได้นะผมคิดว่านะ คิดว่าไม่น่าจะติด3ตัวก็จะประมาณนี้นะครับระหว่าง4กับ6เนี่ยงวดนี้ ผมคัดให้ที่เลข4ตัวรูดตัวเดียวนะครับ ทีนี้มาดูสูตรเลขเด่น ที่ผมใช้จับคู่ชุดมันจะมีอยู่2สูตรแล้วก็มาจับกับอีก สูตรหนึ่งนะครับ ผมจะลองเทียบให้คุณผู้ชมดู สูตร45นี้เป็นสูตร ที่ผมใช้จับคู่ชุดกับ912นะครับส่วน46เนี่ยผมใช้จับคู่ชุดกับ123มันจะมีสูตรเลขเด่นอีกสูตรหนึ่งนะ ก็คือสูตรนี้ ผมจะเทียบให้ดูมันจะมี2สูตรแรกเนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะจับคู่ชุดแล้วมันเข้านะฮะ เดี๋ยวผมบอกวิธีคำนวณสูตรแรกก่อนลืมไป สูตรแรกนี้ใช้หลักร้อยหลักหน่วยบนนะครับแล้วก็บวก1หลักร้อยคือ2หน่วยบนคือ9บวกกันได้11มาบวก1เป็น12เอา2ตั้งบวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้า3สูตรเนี่ย ผมลองเทียบดูแล้วเอาตัวเนี้ยเป็นตัวยืนนะครับเอามาจับกับ2สูตรเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจับคู่ชุดเข้านะครับอย่างงวดที่ออก72งวดที่ออก64งวดที่ออก80นะครับงวดที่ออก11งวดที่ออก98จริงๆ2ชุดแรกเนี่ย5งวดหลังสุดเนี่ยจับคู่แล้วมันเข้ามานะครับ จับคู่ชุดแล้วเข้าตลอด5งวดหลังสุดเนี่ย มีงวดที่ออก52เนี่ยถ้าเอา2มาจับกับชุดนี้ก็ได้คู่ชุดนะครับ5225เนี่ย แล้วก็งวดที่ออก60ก็เหมือนกัน60แล้วก็งวดที่ออก40 04อันนี้จะเป็น4อันนี้จะเป็น0งวดที่ออก42งวดที่ออก24นะครับขออภัย24ก็จะได้ชุดนี้ มีงวดที่ออก94อันนี้จะเป็น4อันนี้จะเป็น9โดยที่เอาชุดเนี้ยเป็นตัวยืนนะครับเอา23นี้เป็นตัวยืนเอามาจับกับ20เนี่ย มันก็จะมีแค่6ชุดนะครับ ก็คือ2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6มันจะมี ที่ไม่มีอยู่ในโครงสร้างมันจะมีแค่ชุด35มี35ชุดเดียวที่ไม่มีในโครงสร้างที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นะครับนะโครงสร้าง ชุดที่ผมสรุปให้นะ นอกนั้นก็มีหมดตัวลุ้นจริงๆนะผมชอบอยู่2ชุดนี้นะครับ24กับ34นี่แหละ มาลุ้นกันดูคุณผู้ชมพรุ่งนี้วันจันทร์นะครับวันจันทร์ สองทุ่มครึ่ง เมื่อวันศุกร์นั่นนะผมก็คิดอยู่นะว่ามันเป็นวันพระ แต่มันเป็นวันพระเล็กนะครับนะมันไม่ใช่วันพระใหญ่ผมคิดว่า8กับ9มันไม่น่าจะมานะ ถ้าวันพระเนี่ยมันชอบมาจริงๆนะ หวยลาวเนี่ย ถ้าเป็นวันพระนะ วันศุกร์มาจริงๆมาทั้ง2ตัวนะ ผมก็ชะล่าใจนะ <laughs> ผมเคยบอกแทบทุกงวดนะแต่ถ้างวดไหนตรงกับวันพระเนี่ยชอบติดไม่8ก็9เนี่ย มา2ตัวจริงๆด้วย โอเคคุณผู้ชมถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้เป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม